ขอบคุณใจส้มครับขอบคุณ ลองแคนบิ๊กแบร์ด้วยนะ รออะไรแต้ม ไอ้แต้มมันเปลี่ยนชื่อเกมยังเนี่ยแต้ม หนูเปลี่ยนชื่อเกมยังเนี่ย เอาละครับโดสุดท้ายของสาย A มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร SL สู้ๆเชียร์ใครพิมพ์มาเลย มาครับผมกิจกรรมหน้าขาวจากบ้านหัวแคนนะครับสาย A 11ทีมวันนี้นะครับ เดโดสุดท้ายนะกับเน็กเทอร่าไปบูย่ากันเลยป้า วันนี้ใครจะหน้าขาวรอดูเลย เสียดายพี่จูนไม่อยู่พี่จูนอยู่นะและพี่จูนเล่นด้วย มาดูว่าใครแค่คะแนนบูย่า ก็ได้เยอะแล้วนะ60กว่าคะแนนน่ะอยากเห็นหัวแคนนิดเอลหน้าขาวจัดไป จัดไปเลยเบ้าลาว สวัสดีออลลี่สวัสดีครับ เจเจไม่ยอมลงอ่ะเนี่ยเจเจไม่ยอมลงอ่ะเจเจกลัวหน้าขาว ใช่ประชิดลูกน้องนาเนียห้องอาวุธระยะประชิดค่ะ ลุงครับไม่ได้เปลี่ยนชื่อในแคนลงได้ไหม ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ต้องเปลี่ยนชื่อเกมเรียบร้อยแล้ว ถึงจะได้ลงต้องเปลี่ยนชื่อเกมให้เรียบร้อยครับถึงจะได้ลง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีบอสตัวเทสดากอนครับสวัสดีครับ ยอมเลยได้ไหมไม่ได้เบียร์ ไปติดตามช่องพี่เบียร์ด้วยนะหัวแคนมอนสเตอร์นะครับ ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งยอมเบียร์เรายังมีลุ้นอยู่ คะแนนกลุ่ม A นะสมมติว่าอันตรงนี้อย่าลุงบอกได้เลย กลุ่ม A พอแข่งจบปุ๊บนับคะแนนเสร็จ ต้องไปรอลุ้นกลุ่ม B ด้วยนะว่าเขาว่าใครจะได้คะแนนเยอะกว่าเราหรือเปล่าต้องไปรอลุ้นด้วยนะไม่ใช่ว่าจะต้องมาพ้นนะยังไม่แน่นะ ขอบคุณ mini heart จากโอลี่ด้วยต้องไปรอลุ้นคะแนนกลุ่ม B ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะกลุ่ม A อย่างเดียวนะต้องรอลุ้นคะแนนกลุ่ม B ด้วย เอาคะแนนทั้งสองกลุ่มมาเทียบกันนะเด็กบอกพี่โดนแน่ท้อเลย ยายน้ำสู้ๆเพื่อนหน้าขาวแน่ขอบคุณบอสครับขอบคุณดอกกุหลาบครับ เอาเว้ยเจ้ากล้องได้มา elim แรกแล้วเว้ย S2K เอาว่ะ โอ้ยเฮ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 ้ย ไออาร์มทำไมขับรถล้อสองล้อวะ เอาเว้ยนิวตันกับเจ้าเมฆยังไงตรงนี้สองคนนี้ยังไง วันนี้น้องแป้งครับสวัสดีครับแล้วเจ้าเมฆโดนแล้วเจ้าเมฆโดนแล้วครับแล้วโดนยับเลยไร้การมาเอาไปก่อนละอาบีเสียไปหนึ่งครับผม ไอ้เมฆโยนเกมมา เอ็งโดนเอ็งโดน อย่าทำเป็นท้ออย่าเป็นชะล่าใจไปนะอย่าชะล่าใจไปนะครับเพราะว่ามันต้องรอคะแนนกลุ่ม B ด้วยนะมันต้องเอาคะแนนไปเทียบกับกลุ่ม B ด้วยนะอย่าทำชะล่าใจไปนะ จาก4ล้อเป็น2ล้อไปแล้ว อย่าทำเป็นชะล่าใจไปนะ มันต้องรวมคะแนนนะครับทั้งสองฝั่งนะ มันต้องเอาคะแนนมาเทียบกันนะเอาแล้วก็ X X X ครับผมแพนเทอร์แก้มาแล้ว1 elim ลงห้องอาวุธอาทิตย์หน้าไปนุกไม่โยนลงแมงมุมกันขา เอ็งไปคนเดียวอ่ะเอาลาลาเฮาไปเก็บมาได้เลนทูเคเสียคอปเปอร์ไปเจ้ากองตรงนี้ตามอยู่แล้วฮิวโก้ว่ายังไงแล้วยายน้ำตรงนี้ตามหลังมาขึ้นรถไปก่อน นานๆเล่นแบบนี้สักทีหนึ่ง นานๆได้เล่นห้องแบบนี้สักทีหนึ่งแก้กันหน่อยเอาหนุกๆเอาแล้วครับตรงนี้ NMA เปิดมา2 Eliminate แล้วครับผมจากก๊อตดีวะกับ น้องชิหรือเปล่าถ้าอ่านพี่ขออภัยนะ เราไล่ใครอยู่ตรงนี้ NMA ไล่ใครแล้วไล่การครับตรงนี้1 Eliminate ครับผมจากพี่เก่งนะหัวแคน SL ครับตรงนี้พี่กีตาร์เอาแล้วครับเราเจอกับ NMA ครับผมฮาคูริวสับเข้าไปตรงนี้ pop up สับเข้าไปตรงนี้เอายังไงแล้วโดนแล้วครับผมตรงนี้มกไข่ดาวลงไปครับแล้วสับออกจากเกมไปเลยแล้วตรงนี้เอาเลยครับผมฮาคูริวยังสับอยู่เอายังไงดีครับตรงนี้เปิด elim มาได้แล้ว NMA หาย NMA หายไปอีกหนึ่งหายไปหรือเปล่าแล้วตรงนี้ SL เสีย2เหลือพี่กีตาร์กับฮาคูริว2คนเอายังไงตรงนี้เสีย3หรือเปล่าจะเสีย3หรือเปล่าฮาคูริวสับมาได้ครับตรงนี้เก็บคอนดีวะมาได้เอาเดินชุบได้อยู่ ใหญ่น้ำหน้าข่าวเร็วๆพี่กีตาร์มาแล้วพี่กีตาร์มาแล้วพี่กีตาร์มาแล้วพี่กีตาร์โยนเกมไปไหนมา SL โซโซตรงนี้3 eliminate จาก SL เอาแล้วครับผมตรงนี้ลาเท้าเราหรือ NMA จบเลย เอาแล้ว NMA ไปก่อนนะครับผมตรงนี้11จบไปแล้วเอเซครับผมไปชุบ ยี่บุบินกลับมาได้ครับชุบตารามกลับมาได้ครับตรงนี้เจ้าเอ็มกับเจ้าเพชร2คนมาดูบีแกลกันบ้างครับตรงนี้เด็กแว้นยังแว้นกันอยู่ โอ้เสียดายมันไม่มีเสียงรถเนาะเสียดายมันไม่มีเสียงรถแล้วตาเวตรงนี้โดดลงมาแล้วไล่ตามอยู่ใคร หนีอยู่ใครหนีอยู่ตรงนี้ใครเป็นใครซาเวทแล้วปล่อยแมงมุมซาเวทโดนแมงมุมแล้วซาเวทโดนแมงมุมแล้วทางนู้นไม่สู้เหรอเอาสิครับผมตรงนี้แล้วเอแซชนกระเด็นไปเลยเจ้าเพชรเข้ามาตามเข้ามาแล้วขึ้นรถไปก่อนแล้วครับตรงนี้ว่ายังไงแล้วโดนใบมาตรงนี้แล้วเอาแล้วครับสับเข้าไปครับตรงนี้เก็บร้านเฮามาได้แล้วร้านเฮาเสีย2เลยครับตรงนี้ร้านเฮาเสียไป2แล้วเอแซครับตรงนี้เจ้าเอ็มโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าแล้วสับเข้าไปเก็บพี่ฮันนี่มาได้ครับตรงนี้พี่พึ่งดาวลงไปแล้วสับออกจากเกมไป eliminate ที่2จากเอแซแล้วตารามคอไปตารามคอไปแล้วตารามดาวลงไปครับตรงนี้เจ้าเพื่อนไปคอมาได้แล้วสับออกจากเกมไปเลยโดนชนมาตรงนี้เจ้าเอ็มโดนเจ้าเอ็มโดนแมงมุมเอายังไงเอแซตรงนี้พี่หมูวินไล่อยู่พี่หมูวินไล่อยู่แล้วฟันเข้าไปตรงนี้ต่อยเข้าไปทีต่อยเข้าไปทีเอ็กเอ็กว่ายังไงแล้วเจอกับเอแซเจอกับเอแซตรงนี้เดี๋ยวกาฟิวโดนสวนมากาฟิวโดนสวนมาแล้วต่อยเข้าไปครับตรงนี้คุณดันว่ายังไงแล้วเจ้าเพื่อนดาวลงไปครับตรงนี้เอาสิครับเสียไปเนื้อแล้วชุบกลับมาได้ครบทีเหมือนเดิม ราเบงตรงนี้สับเข้าไปแล้วเก็บเจ้าเพชรมาได้ครับตรงนี้เอ็กเอ็กกับเอแซแล้วตรงนี้เสีย3เลยแล้วเหลือพี่เอ็มคนเดียวแล้วรถมาติดแล้วพี่เอ็มยังไงพี่เอ็มหนีได้อะโอ้ยเอแซเกือบ นัวมากลุง โอ้เอแซเกือบแล้วเอแซเกือบไปแล้ว ดีพี่เอ็มออกรถมาได้ บีแคลครับตรงนี้ยังวนเวียนกันอยู่ ลูกเอ็มของหมา <laughs> ยายปาดเหงื่อเลยได้มา3 elim ครับตรงนี้จากเอแซครับผมหลานเท้าตรงนี้ได้มา2 eliminate ครับจากมิดลำแล้วก็เจ้าแม็กครับตรงนี้เบบี้ชีแล้วก็เดอะฟูยังอยู่นะ เรียกไอเพชรแล้วนะเริ่มมีเสียงคำว่าไอเพชรแล้ว ต่อยได้ลุงหมีต่อยได้ค่ะ ใช้ได้มีดดาบเคียวกระบองกระทะใช้ได้หมดหมัดใช้ต่อยกันได้ skill ตัวละครใช้ได้หมด นะครับ <coughs> ยกเว้นปืนทุกชนิดห้ามนะปืนทุกชนิดเลยห้ามนะครับ จะปลดตารางจากที่ปรึกษา ปืนและระเบิดทุกชนิดห้ามนะจะบอกไอ้เป้ได้เก็บเอากาฟิวว่ายังไงแล้วกาฟิวใต้วอลไปก่อนครับตรงนี้ม้วนออกมาคุณดันตามเข้ามาครับตรงนี้ราเมงเอาดิครับเองต้องเล่นคะแนนหน่อยเองต้องเล่นคะแนนหน่อยดูที่แล้วไม่ได้คะแนนเลยเอาดิครับกันเลยกาฟิวนักชกมาแล้วบัวขาวมาแล้วมีรถมาโอ้ไม่โดนชนไม่โดนแล้วกาฟิวหลุดมาได้เอาแล้วครับเอ็กเข้าเก็บไปครับตรงนี้เพื่อนไปเข้ามาแล้วตามไปอีกแล้วเก็บเอลมาได้ตรงนี้เอลหายไปอีกหนึ่งเอายังไงเอลเสีย2ตรงนี้ยังไงพี่กีตาร์ยืนวงอยู่แล้วพี่กีตาร์ตรงนี้รอดหรือเปล่าพี่กีตาร์โดนสับมาตรงนี้เอแซมาหรือเปล่าสับเข้าไปครับตรงนี้สับเข้าไปทีเอายังไงพี่กีตาร์สู้เข้ามาแล้วพี่กีตาร์ดาวลงไปครับตรงเจ้าเอ็มมาเก็บไปได้ครับผมเอาสิครับผมตรงนี้เอลเหลือคนเดียวเหลือมนคบไข่คนเดียวมนคบไข่บอกไปก่อนแล้ว ลาดเฮาตรงนี้เราชนกาเด็นไปเลยมิดลำบอกว่าขออีกทีได้ไหมเราปล่อยแมงมุมมาปล่อยแมงมุมมาตรงนี้โดนสิโดนสิโดนสิตรงนี้แล้วแมงมุมไปไหนแมงมุมไปไหนแมงมุมไม่จับเอาดิครับผมตรงนี้ลาดเฮาว่ายังไง ลาดเฮาตรงนี้เดอฟูกับเจ้าแม็กเอาดิแล้วสับเข้าไปแล้วมิดลำโดนแล้วครับผม BKL มาเก็บไปได้ครับตรงนี้เอาแล้วชนกันเด่นไปเลย BKL ได้มาหนึ่ง elim จากราเชนแล้วราเชนเห็นแล้วสับเข้าไปสับเข้าไปสับเข้าไปทีสับเข้าไปทีเอาเลยครับผมตรงนี้เราเก็บคืนมาได้เหมือนกันเราเก็บยาน้ำมาได้ครับ S2K หายไป S2K หายไปแล้ว RB มา RB มาเป็นมือที่สาม RB มาเป็นมือที่สามแล้วเจ้าอาร์มตรงนี้เจ้าอาร์มสิครับผมเจ้าแป้งเจ้าแป้งเจ้าอาร์มว่ายังไงเจ้าเมฆนิวตันตรงนี้ตามเข้ามาเลย S2K เสียไปเขาก็ออกมาครับยูโก้ตรงนี้เข้าตู้ก่อน เอาสิครับผม RB ตรงนี้ได้มาหนึ่ง elim จากเจ้าแป้งนะครับเราขึ้นรถไปก่อนแป้งบอกขึ้นรถก่อนแล้วไปก่อนแล้วแป้งบอกว่าขอไปก่อนแล้วกันเอาดิครับเจ้าเมฆเจ้าเมฆเจ้าเกมว่ายังไงดีตรงนี้แล้วโคตรกากไปเลย ปืนฮิวห้ามใช้นะครับปืนฮิวห้ามใช้นะ เอาสิครับผมตรงนี้ BBG ได้มา4 eliminate ดูไปหามะม่วงมาจิ้มแล้วนัวมาก อยากเล่นละจีน้องนาเรียชอบดีห้องอย่างเงี้ย ห้องอย่างเงี้ยชอบเลยแล้ว XXX ครับตรงนี้7 eliminate ไปแล้วเกมเดียวจะแก้ได้หรือเปล่าครับตรงนี้เอาแล้วพี่เก่งพี่เก่งเอาแล้วสับเข้าไปครับตรงนี้เจ้าไฟไปเก็บมาได้ครับ285สับออกจากเกมไปแล้วเก็บพารามาได้ครับผมเอแซนหายไปอีกหนึ่งครับตรงนี้แล้วเห็นแล้ว285สับสับสับ285มายังไงเอาแล้วเราโดนไอวอสับเข้ามาโดนหัวเข้าไปแล้วเก็บพันนี่มาได้ครับผมเอาเลยครับแล้วสับออกจากเกมต่อ
Triple kill. Quadra kill.
SL ครับตรงนี้3 eliminate แล้วเสียพี่กีตาร์ไปหนึ่งมดกบไข่มัด S2K ไปเก็บมาได้อีกหนึ่งลาดเฮามาแล้วครับตรงนี้เสียมิดลับไป แล้ว AZ ทุบกลับมาได้ครบตีได้มา3 elim จากเจ้าเพชร2แล้วเจ้าเอ็มอีกหนึ่งครับผมแล้วเด็กแว้นมาแล้วครับเด็กแว้นอารามกลับมาได้ครับตรงนี้แล้วเจ้าเพชรโดนเจ้าเพชรโดนเฮ้ยแล้วมันโดนแมงมุมมันไปได้ด้วยเหรอวะ เอาดิครับผมเจ้าเพชรตรงนี้วนซ้ายวนฝาอยู่วนซ้ายวนฝาอยู่ เอ็มลูกรัก เอ็มลูกรักแล้ว BKL ครับตรงนี้3 eliminate ครับผมซาเวตรงนี้แล้วจองวงแล้วจองวงกันแล้วครับตรงนี้เริ่มจองวงกันแล้ว32คนวงสุดท้าย เอาแล้ว BBG หาย3เลยแล้วเหลือคนเดียว เอาดิครับ RB ตรงนี้ได้จากจับแป้งจาก R มาคนละ1 elim เป็น2 eliminate ครับผมนิวตันนิวตอนกับเจ้าเมฆครับมาแล้วครับตรงนี้ S2K กลับมาได้ครบทีมเหมือนเดิมแล้วยายน้ำโดนซับอยู่ยายน้ำดาวลงไปครับตรงนี้แล้วเจ้าเกิลเอาเลยครับแล้วโดนรถชนโดนรถชนตรงนี้ว่ายังไงเจ้ากองสับเจ้ากองสับสับเข้าไปแล้วโดนแมงมุมแล้วเอาแล้วเก็บคืนมาได้ครับตรงนี้บีแกลหายไปแล้วโดนกระจุยไปเลยโอ้โห เมฆมาจากไหนครับตรงนี้มาเหนือเมฆหรือเปล่าเขาเรียกว่ามาเหนือเมฆไปเลยครับตรงนี้ชนไปอีกหนึ่งแล้วทาซ้ำหรือเปล่าครับตรงนี้ AZ หมูบิน down ลงไปแล้ว XX เสียคุณดันไปด้วยแล้วครับตรงนี้หายไปอีกหนึ่งรายการตรงนี้มาเหมือนกัน SL เอาเลยครับเริ่มนัวแล้วเริ่มนัวแล้ววงสุดท้ายมันจะมันกว่านี้เอาดิครับยังอยู่กันหลายที่แล้ว AZ ชุบกลับมาได้ครับผมตรงนี้ยังอยู่กันครับ3 eliminate ครับจาก AZ แล้ว BKL ได้มา3 elim เหมือนกันลานเฮาตรงนี้2 elim ครับผมแล้วสับเข้าไปครับตรงนี้สับเข้าไปอีกสับเข้าไปอีกเดี๋ยวครับพี่กีตาร์ตรงนี้ ASL เสียไป2เหลือป๊อกอัพกับกีตาร์2คนรายการครับตรงนี้11 eliminate ไปแล้วแล้วรายการเสีย3เหลือ285คนเดียวงานเข้าหรือเปล่างานเข้าหรือเปล่ารายการ ล้มไม่พักเลย <laughs> แล้วตรงนี้โดนซ้ำออกไปแล้วแฟนแป้งไปเก็บมาได้เอ็กเสียไป2เหลือเจ้าเฟิร์สกับราเมง2คน เอาโดนเราเลยครับเจ้าเฟิร์สตรงนี้หลบได้เอายังไงดีครับตรงนี้ BBG BO เจ้าเพียวตรงนี้เสียพี่พึ่งไปยังไงเก็บยาก่อนเก็บยาก่อน RB ตรงนี้5 eliminate ไปแล้วเจ้าแป้งเจ้าอาร์มพล2 elim แล้วเจ้าเมฆอีกหนึ่งยังไงดีครับเจ้าเกมตรงนี้ตามเข้ามา A2K เสียยายน้ำไปเหลือกล้องเหลือคอปเปอร์เหลือฮิวโก้นะครับ RB เหลือครบตี้นะ BBG ครับตรงนี้เหลือ3เสียพี่พึ่งไป1แล้วไล่ต่อยไล่ต่อยตรงนี้เพียวเพียวเจอกับตาลาแล้วโดนใบมาเอายังไง XX เหลือ2แล้วสับเข้าไปนาทีว่ายังไงนาทีหนีอยู่เฟือตามมาแล้วรายการตรงนี้ไปตู้ก่อนไปตู้ก่อน SL ตรงนี้เอาแล้วสับออกจากเกมไปเลยครับผมเอาดิครับผมตรงนี้ร้านเฮาเหลือแม็กเหลือเดลฟูเหลือเบบี้ชีแล้วเบบี้ชีไปเก็บตาลามาได้ AZ หายไปอีกหนึ่งครับตรงนี้แล้วเหลือเจ้าเอ็มเหลือเจ้าเอ็มเหลือหมูบินตรงนี้แล้วก็เจ้าเพชรเอาสิครับผมเอายังไงดี BKL 3 eliminate แล้วปล่อยแมงมุมทิ้งไว้ เอาสิครับผมเอาอันดับไว้เหรอยาดมยาดมมายาดมมายาดมมาเร็วยาดมมาเร็วแล้วเจ้า AZ ตรงนี้ยังอยู่3เอาสิครับผมตรงนี้มีมาแล้ว AZ หนีได้หรือเปล่าหนีได้หรือเปล่าแล้ว SL ไปชุบกลับมาได้ครบตี้เหมือนเดิมครับ SL ตรงนี้6 eliminate ไปแล้วรายการยังชุบไม่ได้ครับ XX เสียไป3เหลือเจ้าเฟิร์สคนเดียวลุ้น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  BBG ตรงนี้3คนได้มา7 eliminate ครับจากพี่ฮันนี่3นะเจ้าเพียว2ครับตรงนี้เอาแล้วโดนแมงมุมมีโอโดนแมงมุมมีโอฟันแมงมุมทิ้งไปเอาดิครับผมตรงนี้แล้ว BBG ไปเคาะมาได้อีกหนึ่งแล้วสับออกจากเกมไปเลยเก็บใจน้ำไป RB ตรงนี้ได้มา6 eliminate แล้วครับตรงนี้เจ้าแป้งเจ้าอาร์มสับเข้าไปสับเข้าไปสับเข้าไปแล้วอาร์มแป้งหนีก่อนอาร์มแป้งหนีก่อนลูก เอา Booyah ลูกเอา Booyah เอาดิครับผมตรงนี้แล้ว SL ครับ S2K เหลือเจ้ากล้องเจ้ากล้องไปเคาะมาได้แล้วเก็บราเชนมาได้ครับตรงนี้เอาดิครับเหลือคอปเปอร์แล้วคอปเปอร์ไปเคาะมาได้อีกครับตรงนี้9 eliminate จาก S2K แล้วชุบกลับมาได้ตรงนี้เจ้ากล้อง down ลงไป เอาสิครับเจ้าแป้งเจ้าอาร์มตรงนี้ยังอยู่กันครบสำหรับ RB BBG ยังอยู่3เสียพี่พึ่งไป1แล้วมีโอเหมือนจะไม่มียาด้วยเอาเลยครับเอกกลับมาได้ครบตีมเดิมแล้วคุณดันโดนแล้วครับผมนิวตัน กับ RB แล้วก็นาซีว่ายังไงนาซีว่ายังไงนาซีคนเดียว X X X ตรงนี้สับเข้าไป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 เอายังไง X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  กาฟิลแล้วตรงนี้ติดไอวอลรายการตรงนี้พันยาอยู่ SL เหลือ2คนเหลือป๊อปอัพกับฮาคุริวยังไปชุบอยู่ร้านเฮาตรงนี้กลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมเอาสิครับผมเอแซกลับมาได้ครบตีเหมือนกันเลี้ยงอยู่ที่3 eliminate เจ้าเพชรม้วนอยู่ตารามตรงนี้เป็นเด็กแว้นไปแล้วเป็นเด็กแว้นไปแล้ว27คนวงสุดท้ายนี้ BKL เสียราเชนไป เอาสิครับผมตรงนี้ว่ายังไง29คน29คน29คนตรงนี้ นัวเกินนัวเกินนัวเกิน เอาแล้วหลายการไปชุบมาได้ด้วย หลายการไปชุบมาได้ด้วยอีกแล้วเหรอยายบอกแล้ว BBG หายไปอีกหนึ่งครับตรงนี้เหลือ2คน S2K เหลือยายน้ำกับฮิวโก้เสียเจ้ากล้องกับคอปเปอร์ไปตรงนี้ยังไงแล้ว RB เสียเจ้าอาร์มยังไงชุบได้หรือเปล่าเจ้าเมฆโดนแมงมุมเจ้าเมฆโดนแมงมุมเอาครับผมตรงนี้7 8 9 10 eliminate ไปแล้วแล้วนิวตันเข้าไปสับเข้าไปจะชุบได้หรือเปล่าชุบพี่อาร์มได้ไหม RB จะชุบกันได้หรือเปล่าครับตรงนี้ RB จะชุบกันได้หรือเปล่าแล้วนิวตอนเห็นแล้วสับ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 สิเห็นแล้วสับสิตรงนี้เอาสิครับผม เอาสิครับผม ห้ามใช้ปืนฮิวนะห้ามใช้ปืนฮิวเด้อ น้องพลอยน้องพลอยต้องบอกลูกแคนว่าห้ามใช้ปืนฮิวนะ ไม่เป็นไรหวานไม่เป็นไร BKL เสียไป2แล้วได้มาแค่4 elim เท่านั้นครับตรงนี้เจ้านนท์กับซาเวส2คน AZ เหลือตารามคนเดียวงานเข้าแล้ว AZ ไม่มี elim เพิ่มด้วย AZ ไม่มี elim เพิ่มด้วยเอาดิครับร้านเฮาตรงนี้ได้มา7 eliminate ครับผม SL ยังอยู่ครบตี้นะพี่เก่งตรงนี้เหลือ2เจ้าแบงค์กับเจ้าไฟ2คนครับ XXX ตรงนี้ยังอยู่4แล้ว BBG จบไป ไม่ได้ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้จริงๆไม่ให้ใช้ดีกว่า เพราะว่าพออนุญาตให้ใช้เขาจะไปเอาปืนฮิวยาวอ่ะ ปืนฮิวอันยาวที่ยิงคนได้อ่ะมาเล่น ห้ามใช้ห้ามใช้ฝากแจ้งด้วยลูกหมีว่าห้ามใช้นะฝากแจ้งด้วย พี่พลอยบอกลูกแคนห้ามใช้ปืนฮิวนะ บอกลูกแคนหน่อยว่าห้ามใช้ปืนฮิวเอาแล้วพี่กีตาร์โดนแมงมุมพี่กีตาร์โดนแมงมุมเอาเลยครับผมร้านเฮาตรงนี้ยำกันแล้ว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 ร้านเฮาตรงนี้เอาดิครับผมสู้กันหน่อยเร็วเร็วเร็ววงสุดท้ายแล้วแล้วร้านเฮาเสียสองเสียสามเลยตรงนี้แล้วเหลือเบบี้ชีคนเดียวโอเคขอบคุณพี่พลอยครับแล้วเอสเอลครับหายไปอีกหนึ่ง แล้วร้านเฮาเหลือเบบี้ชีคนเดียวเฮ้ยจะได้ไอริมเยอะอยู่นะพลอยแล้วเอซันเหลือตารามคนเดียวเฮ้ยตารามอยู่ตรงนี้เว้ย ตารามอยู่นี่ตารามอยู่นี่ ยายกูนั่งจิกกางเกงแล้วเนี่ยยายกูนั่งจิกกางเกงแล้วยายกูนั่งจิกกางเกงแล้วโดนแล้วพี่เก่งบอกโดนแล้วโดนแล้วเอาแล้วตารามติดวงตารามติดวงงานใจแล้วตาราม ลามโว้ยลาม ตารามติดวงเว้ย ตารามติดวงติดวงแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าเอแซจบ เราเอ็กเหลือเจ้าเฟิร์สคนเดียวเอ็กเหลือเจ้าเฟิร์สคนเดียวแล้ว11คนตรงนี้เอาเลยครับผมตรงนี้ว่ายังไงอาร์บียังอยู่เอ็กเหลือเจ้าเฟิร์สคนเดียว ไอ้หลามโบยเอาแล้วครับผมตรงนี้เจ้าแบงค์เราสับไปเลย แล้ว XL เรียบร้อยหรือเปล่าครับผู้ริวเก็บมาได้แล้วติดแล้วครับผมตรงนี้เอายังไงเอายังไงดีเอาเลยครับผมตรงนี้ RB ยังนัวแล้ว RB เก็บบอลตี้ไปแล้วเหลือคนเดียวเหลือนิวตันกับไรกันแล้วเก็บไรกันไปแล้วเรียบร้อย เอาจัดว่ะ ดูทรงหนูไม่รอด โอ้ บูย่ามาเว้ยเฮ้ยเด็กมันทำให้ว่ะ